ลงไปคุเล่คุเล่นะคะ ไม่ตำเนาะ เพื่อความสวยงามเนาะ พอเวลาจะกินนะคะลิซ่าก็ ไม่ออกจากแม่เลยนะคะ ไม่ได้ลูก สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แม่บ้านก็ได้มะละกอมา2ลูกนะคะ เป็นมะละกอดิบนะคะ ไปได้มาจากร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตฝรั่งนะคะ ชื่อว่าร้านยัมโบ้นะคะ ลูกละ2ยูโร99เซนต์นะคะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ100 บาทนิดๆนะคะ110 บาทนะคะ มะละกอพันธุ์นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อที่ร้านเอเชียนะคะ จะราคาสูงกว่านี้ค่ะ ลูกหนึ่งก็ขั้นต่ำก็อยู่ที่4ยูโรขึ้นไปแล้วนะคะ ค่ะ ที่นี่ก็ถือว่าถูกนะคะ ซึ่งไม่เคยเห็นมีมาขายบ่อยๆนะคะ นานๆจะเห็นมีมะละกอมาขายทีนะคะ แต่วันนี้แปลกใจว่าทำไมถึงมีมะละกอดิบมาขายนะคะ เพราะปกตินะคะ จะเห็นแต่ขายพวกมะละกอหามหรือว่ามะละกอสุกนะคะ ถ้าเป็นที่ร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตฝรั่ง แต่วันนี้บังเอิญมีมะละกอดิบเฉือนดูข้างในแล้วค่ะ ข้างในก็คือมะละกออ่อนเลย เหมาะสำหรับทำส้มตำเดี๋ยววันนี้นะคะรอหลังจากไปรับพี่ลูกัสมาแล้ว เดี๋ยวแม่บ้านจะไปทำส้มตำกินแซ่บๆที่สวนหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวรอให้แดดร่มลมตกอีกสักพักหนึ่งบ่าย 3บ่าย 4อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปทำส้มตำกินกันค่ะ
สวัสดีครับ
บัตรคันไปดุน เราจะไปทำอะไรครับ
ไปครับ
ไปหาดอกไม้นี่ไม่เอาไม่เอาดอกนั้นไม่เอา ไปเอาดอกสีขาวๆตรงนู้นสวย ไปดูดอกไม้สีขาว ที่เราเล็งไว้ เราจะตัดไปใส่แจกันนะคะ ตัดดอกไม้ไปใส่แจกัน ดูลิซ่าค่ะ ลิซ่า ลิซ่าจ้าลิซ่าจ้าหน่อยลูกจ้าแล้วเนาะ โอ้คนสวย เดี๋ยวแม่จะตัดเอง กันไม่ต้องหรอก เอาสัก ไปใส่แจกันสวยๆสิ มันเป็นดอกไม้ข้างทาง ไม่มีเจ้าของ แค่นี้ก็ได้แล้ว เอาถือ สวยไหมมวย อันนี้ลิซ่า ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาทำส้มตำกินกันหลังบ้านแล้วนะคะ ลูกัสไม่กินด้วยนะคะ เพราะลูกัสขอตัวไปเล่นข้างนอกนะคะ เดี๋ยวกินส้มตำเสร็จพวกเราก็จะไปหาลูกัสนะคะ มีขนมจีนนะคะ ทะเลรวมมิตรนะคะ มีปลาหมึกลวกด้วยนะคะ มีพริกมีมะเขือเทศ หั่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่า จะไม่เอามีดมาตรงนี้นะคะเพราะลิซ่าอยู่ตรงนี้ ค่ะ เครื่องปรุง เอ้า ลิซ่าทำอะไรลูก โอ้ย ลิซ่ากินขนมปังนี่อ่ะ ลิซ่ากินขนมปังนะ เดี๋ยวมาลงมือตำกันเลยค่ะ หนู พอลูกพอไม่เอา ไหนกุ้งไปไหนกุ้ง อันนี้อ่ะ เดี๋ยวใส่ สับมะละกอลงไป ลิซ่าก็ป่วน ลิซ่าก็ปั่นป่วน หนูกินขนมปังหนูยัง โชคดีนะคะที่มะละกอไม่ขมนะคะ ชิมดูแล้วค่ะไม่ขมนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อมาอีกอยู่ค่ะ <coughs> เอ้ยยกโคกเลยได้ปะเนี่ย หน้าร้อนพอเข้าหน้าร้อนนะคะ ก็เริ่มมีแมลงวันนะคะ แล้วก็จะใส่ ทะเลของเรานะคะ ทะเลรวมมิตร ลงไปคุเล่คุเล่นะคะ ไม่ตำเนาะ น่าทานไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ ส้มตำทะเลเดือดของเรา เดี๋ยวจะวางขนมจีนลงไป ข้างๆนิดหน่อยนะคะ เพื่อความสวยงามนะ น่าทานไหมคะ ลงมือทานกันเลยค่ะ ลิซ่านั่งลง <laughs> โอ้ยพอเวลาจะกินนะคะ กินยากลำบากค่ะ เพราะว่าน้องลิซ่านางป่วนนะคะ ถ้าเธออยากกินเผ็ดก็กินเลยนะซ่า ลูกก็อยู่กับแม่ตลอดเวลา แซ่บแซ่บ ลิซ่าไม่ยอมบอกจากแม่เลย มันเผ็ดลิซ่ากินไม่ได้นะลูก กินองุ่นไหม องุ่น พอเวลาจะกินลิซ่าก็ไม่ออกจากแม่เลย กินมือเดียวเลยเห็นไหม พอแม่จะกินนะคะ ลิซ่าก็มานั่งตักแม่นะคะ ไม่ออกไปเล่นทางอื่นเลยค่ะ ลิซ่าไปเล่นนู่นไป ลิซ่าไป ไปเล่นนู่นไปลูกไป ไป ให้แม่กินนะลูกแล้ว แม่กินข้าวเดี๋ยว นี่ข้าวรอบแรกแม่เด้เนี่ยแม่ท่านได้กินข้าวเอง ครั้ง ตอนเช้าไม่ได้กินข้าว ไป ไปนู่น ไปค่ะไป ส้มตำ แซ่บ ทั้งผักชีลาว ผักชีจีน ผักชีหอม ลิซ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่งลูกัสเสร็จ จะแวะไปดูมะละกออีกนะคะ ที่ร้านยัมโบ้ ถูกใจมากเลยค่ะ ไม่ขมเลยนะคะ อร่อยเหมือนมะละกอบ้านเราเลย ไม่ได้ลูก
Ba. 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 Ba.
เอาผักมา
Ba.
นั่งมาจากใจเลย ขนมจีนเวียดนาม เส้นเหนียวนุ่มอร่อยมากเลยค่ะ ใครอยู่ข้างหลังแม่เนาะ ฮะ แม่คิดว่าแม่ก็คงต้องได้ไปนั่งกินบนโต๊ะแล้วค่ะ กินที่นี่อันตรายกับลิซ่านาง จะมาจกส้มตำ นี่แหละเฮ็ดอีหยัง วันนี้เกิดอยากกินแบบ ใช้มือนะคะ ไม่ชอบกินขนมปัง ลิซ่าปากเลอะหมดแล้ว เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวแม่จะทำความสะอาดให้ <coughs>
ค่ะสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับอีสานฮอลแลนด์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ